สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะมากินข้าวตอนหน่อยแกง
แกงมืออื้อ
ผักขี้เหล็ก
สวัสดีครับ
มาจ้าพี่น้อง
โอ้บักสุก
ผู้ใดอยากได้ผักขี้เหล็กสั่งได้เด้อ
อ่ะสุดแกงผักขี้เหล็กใส่หนังหมู เขาเจ้าซื้อมาไหว้ตรุษจีนไหมพี่น้อง อันนี้ ห้องไปตลาดนัดเขาเห็น หัวหมูเขาจะต้มขายเขาจะไหว้ตรุษจีน อันบ่ ฮะเจ้าบกม่วง
บ่มี
นี่หมกม่วง
บ่ได้ตำ
คือบ่ตำ
เฮ็ดเวียกหลายอย่าง
ใส่ก้านนะ ใส่ก้านของพี่มันยังเอาข้ามเขาตุ้ยได้
ก้านหยังเนี่ย
ก้านผักอีตู
ว่าเป็นก้านขี้เหล็ก
ก้านผักขี้เหล็กก็ใส่ลงไปรวด
ต้มแล้วมันอ่อน
เอาข้ามเขาเน็กนี่เห็นว่ามันจังได้ นี่เห็นบ่ แต่คนมากหวะ ครับ ตัวกรอบๆ
ปลาดุก
แจ่วบอง มาได้กินข้าวนำกันพี่น้อง เอิ้นแล้วเอิ้นอีก พี่น้องที่เมืองนอกกับแกงกินคือกันเด้อ มีผักชีลาวบ่
ผักขี้เหล็กเมืองนอกมีบ่วะ บ่มีคนเอาไปขายบ่
นี่
แต่ว่าเก็บคือเฮาบ่มีนะ
บางประเทศก็บ่ให้นำเข้า พืชผัก สิข้ามไปรัฐหนึ่งรัฐหนึ่งเนี่ย บ่ให้เอาเข้าไปถ้าตรวจสอบถูกปรับ
ว่า
จั่งบักนาวจั่งบักพริกจั่งบัก เขือที่เขาคือเมืองนั้นเมืองปิด ให้เพาะปลูกการเกษตรของเขาเห็นไหม
เอาแล้วเฮ็ดจั่งใด
ฮะ เขาทิ่มนั่นแหล้ว ก่อนที่เขารัฐเขา ถ้าเขาตรวจพ้อถูกปรับ สมมติว่า ร้อยเอ็ดมาเสลภูมินี่ผ่านทวัดมาเนี่ย เสลภูมิคือบ่ให้กฎหมายของเสลภูมิบ่ให้ เอาพืชเอาผักอิหยังเข้าไปในอำเภอเสลภูมิเนี่ย เจ้ามาฮอดทวัดเจ้าขนถิ่มดอก บ่ง่ายแล้ว เพราะว่า มันสิไปเฮ็ด ถิ่มเม็ดถิ่มหยังนะเอาไปปลูกเอาไปหยังมันสิเป็น ของเขาอะ เขาควบคุมนะ
อืม
แต่ไม่ค่อยไปอยู่ดอกว่า ควบคุมคุณภาพการผลิตมีที่มาที่ไป ก็ยังเลี้ยงควายนี่แหละเลี้ยงควายเลี้ยงงัวบ้านเฮา เขาจะเฮ็ดเป็น ตัวนี้ไปเซิงกับตัวโน้นแม่มาแต่ไสมาจากสายพันธุ์ใด เซิงมื้อใด ลูกออกมาคุณภาพน้ำเชื้ออิหยังแหมเขาเก็บกักหมดแหมเขารู้ที่มาที่ไปแหม มันก็เลยแพง ขุนเท่าใดให้กินนมจักลิตร ขี้ออกจักก้อนมื้อนี้เช็กหมดซุอย่าง พวก ปศุสัตว์พวกหยังมาเฮ็ด
ของเรานี่แล้วแต่ มันบ้านนอกเราติ
ยุงกัดก็บ่ได้เด้อ
อืม
อืมครับ ปลาดุก ทอดกินกับข้าวเจ้าเด้อแซ่บ กรอบๆมันๆ ร้านค้าร้านขาย ขายข้าวแกงขายอาหาร ไปทอดตัวละ5 บาท
อืมตัวญี่ปุ่น
ตัวละ10 บาท
เอาแต่ตัวซ้ำนี่แหละ ตัวใหญ่
รับรองไม่มีผิดหวัง สมัยตอนหน่อยไปอยู่กรุงเทพก็ตัวประมาณนี้แหละ ยามมื้อเช้า
กินกับข้าวเหนียวก็แซ่บอะ
กับข้าวเหนียวห่อเดียวปลาตัวหนึ่ง ตั้งแต่ข้าวเหนียวสองห่อย่างกินนำทาง ฮอดบริษัทอิ่มพอดี 10 บาท 20 บาทเอ้า
แซ่บเด้อป่า
แต่ก่อนข้าวถุงละ5 บาท
20 บาทอิ่มติ เดี๋ยวนี้ข้าวถุงละ10
สมัยอยู่กรุงเทพ ต้องมีลิมิตพร้อมเจ้าของพร้อมไหม ว่าใส่เงินจักบาท จังสิล้มเดือน ตอนตะกี้ เงินเดือน 4-5 พันหนึ่ง
ก็อยู่ได้ติ
ว่าสิไปเกาหลีนำเขาเจ้า 2 ปี ไป เก็บบักเขือเทศบ่ หรือเก็บอิหยัง เขาเจ้าชวนอยู่ตอนเป็นบ่าวหวะ พ่อแม่ แม่นบ่ล่ะ ถ้าไปก็ต้องเอา คือไฮ่ที่นาเขา ธ.ก.ส. ค่าอันนั้นนะ ค่าไปค่า
เดินเรื่อง
เอเจนซี่นะ แม่นบ่
ค่าเดินเรื่อง ไปเรียนภาษาอีก
จักแล้ว บ่ได้เรียนมั้ง เออ บ่ไป ตั้ง 2 ปีแล้ว คิดฮอดบ้านนะ 2 ปีกว่า ไปก็เป็นแสนเหมือนเนี้ย
สมัยแต่กี้ไปยากอีหลีเดะ บ่ได้ไปง่ายๆคือเดี๋ยวนี้เดะเนาะ ซั่วสิเดินเรื่องตรวจโรคโอ๊ย
แต่ก่อนเขาจะไปดูไปหลายบ้าน เขาว่า บางคนก็ ไปก็มีเงิน กลับมา
ส่วนมากแต่กี้คนไปประเทศใดติ อิสราเอล
เออ
ไต้หวัน
อียิปต์
อืม
ซาอุซาอุ
เออ ซาอุเขาบ่ได้เดี๋ยวนี้
แต่ก่อนแหม
เดี๋ยวนี้เขาได้อยู่ อันอิสราเอลไต้หวันสิงคโปร์ แล้วก็ประเทศหยังอีกวะ
สิงคโปร์สิงคโปร์เข้าไปอยู่บ่สิงคโปร์ใกล้ๆก็
พญาแนบเดี๋ยวไป เออไปเฮ็ดงานก่อสร้างนี่ พญาแนบไป 4 ปี
ซาอุ ที่เพลงหนึ่งพ่อใหญ่ พรศักดิ์ส่องแสง เสียงดวงไปถึงซาอุเนี่ย
เจ้าค่ะ
เมียกลับมาเมีย มีชู้ ส่งเงิน
ประเทศใดบ่แน่บ่
การก่อนเป็นบ้าวเขาได้ อยากไป
บ้านเฮาไปหลายเด้อตะกี้ ประเทศนอก วันนี้มันไปง่าย บ่คือตะกี้ ตะกี้นี่ต้องเอาที่ไร่ที่นาไปจำพุ่นว่ะพ่อกับแม่ ไปกู้เงินเขาเจ้ามา มาเดินเรื่อง แต่ที่มีนายหน้ามาหา พาไปตรวจโรคพาไป
ต้องเอาที่นาไปเข้า ธ.ก.ส. ไปเข้าไปหยิบยืมกู้มา ลูกไปเฮ็ดงานก็ฝากเงินมาใช้หนี้ ลางคนก็ ไปเฮ็ดผิดกฎหมายบ้านเมืองเขาเจ้าก็
ถูกจับ
ที่นาก็หลุดลอย เขากลับส่งกลับมา
ตะกี้หมื่นสองหมื่นนี่ก็ว่าหลายเนาะ
ฮ่าฮ่า หลายเนาะ ซุมื้อก็หลาย
ผู้ใด ไปส่งเงินกลับมาบ้านเดือนละหมื่น 15,000นี่โว้ย
อายุจักปี เขาหมดเจ็บไปขายแรงงานอยู่เนี่ย 40เขาก็เบาแล้ว นั่นแม่เนาะ40เขาก็เบาแล้ว
บ่แล้ว เขา36 37นี่เขาก็บ่เอาแล้ว
เจ้
เขาฮอด35บ่คือ ถ้าคนเก่าเคยไปเขาก็เอา
อืม เพราะว่าสิไปอยู่
บ่ให้ไปเถอะ ไป พี่น้องจ๋า แต่หน่อยที่ไปทำงานต่างประเทศแล้ว
อืม
สวัสดีจ้า